สวัสดีครับมองอย่างเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลลงสนามเวลา 3:15 น.นะครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับเกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา0-3 ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับล่าสุดคือการบุกไปเสมอกับฟูลแฮมตันวันเดอเรอร์2-2 โดยสถิติการพบกันของคู่นี้ครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 2 ครั้งนิวคาสเซิลชนะ 1 ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 2 ครั้งนะครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขายังคงไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสลุคชอที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่ในตำแหน่งอื่นๆทั้งฮอยลุนกานาโช แอนโตนีนะครับอีริกเซนรวมไปถึงอัมราบัตวันนี้มีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับพวกเขายังคงไม่มีโตนาลี่ที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็อีซักที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับสเวนบอตแมนแนวรับนะครับที่วันนี้ยังไม่พร้อมลงสนามทำให้คู่เซนเตอร์ยังคงเป็นฟาเบียนชากับจามาลาเซลนะครับโดยมีบูโน่กิมาไลส์ในแผงกองกลางขณะที่ตัวรุกใช้ทั้งอัลมิรอนแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็คัลลัมวิลสันครับซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับก็ช่วงหลังเจอกันเมื่อไหร่สูสีกันตลอดครับชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลไม่เป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็คงจะมาเล่นแบบรับแล้วโต้ครับซึ่งดูแล้วมีทีเด็ดนะครับอย่างน้อยในโอกาสที่จะบุกมาเก็บผลเสมอได้ใน 90 นาทีเชื่อว่ามีสูงเลยนะครับเชื่อว่าใน 90 นาทีคู่นี้สกอร์จะเสมอกันไป1-1